สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของที่ดินสำหรับการทำร้านอาหารนะคะ ซึ่ง แน่นอนค่ะร้านอาหารก็คือเป็นร้านอาหารร้านที่ นอกจากว่าลูกค้าที่เข้ามาและจะมีความสุขกับรสชาติของอาหารแล้วเนี่ยบรรยากาศภายในร้านก็ต้องดีด้วยนะคะ เพื่อส่งเสริมให้รสชาติของอาหารมันดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คราวนี้ เรามาคุยกันในเรื่องของทำเลที่เหมาะกับทำร้านอาหารนะคะว่าที่ผ่านมาค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาเจอเรามากๆ หรือว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาหาเราเพื่อจะให้เราช่วยหาที่ดินให้ในเรื่องของร้านอาหารนะคะว่า เขาอยากได้ที่ดินประมาณไหนหรือประเภทไหนนะคะ หลักๆแล้วนะคะ โดยปกติแล้วร้านอาหารเนี่ยก็ต้องดูประเภทของร้านอาหารด้วยเนาะว่าจะเป็นร้านอาหารพร้อมดนตรีสด หรือเป็นร้านอาหารแบบตามสั่งหรือ งบประมาณของเจ้าของร้านนะคะมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องดูปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยนะสุดท้ายแล้วอะค่ะ เรามาสรุปรวบย่อเลยนะคะว่า ทำเลที่เหมาะกับร้านอาหารเนี่ยคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วว่าลูกค้าโดยส่วนใหญ่นะคะถ้าร้อยทั้งร้อยหรือร้อยละ90อะค่ะก็อยากได้ติดถนนหลักเนาะคำว่าติดถนนหลักหมายความว่าเป็นถนนที่แบบ รถผ่าน ประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยเป็นร้อยๆคันอย่างเงี้ยค่ะนี่เรียกว่าเป็นถนนหลักเนาะคราวนี้ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเอาเฉพาะเจาะจงลงไปแบบนั้นเนี่ย ต้นทุนหรือมูลค่าของที่ดินที่ติดถนนหลักเนี่ยมันอาจจะสูงเกินไปเกินกว่าจะลงทุนได้นะคะทำให้แบบร้านอาหารบางร้านหรือ เจ้าของร้าน บางท่านนะคะก็อาจจะงบไม่ถึง อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ก็คือว่าโอเคเราไม่เอาถนนหลัก เราอาจจะไปถนนรอง ซึ่ง การเข้าออกสะดวกก็ได้คำว่าเข้าออกสะดวกหมายความว่าอันแรกเลยคือ อาจจะต้องไม่เป็นซอยตัน นะประเด็นแรกก่อนเนาะไม่เป็นซอยตันเนาะพอไม่เป็นซอยตันปุ๊บเนี่ยทางเข้าออกเนี่ยรถสามารถเข้าออกได้สวนทางกันได้อย่างเงี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นอีกทำเลหนึ่งที่เหมาะสำหรับทำร้านอาหารเนาะแล้วก็ ถัดมาถ้าสมมติว่า เป็นซอยตันสมมติว่าเป็นซอยตันบริเวณตรงนั้นต้องมีจุดเด่นพิเศษนะคะต้องมีจุดเด่นพิเศษอย่างเช่น มีแหล่งธรรมชาติอยู่ในนั้นมีบ่อน้ำอยู่ในนั้นมีต้นไม้ใหญ่อยู่ในนั้นที่จะเป็นจุดไฮไลท์หรือเป็นจุดที่จะแบบสามารถเพิ่มมูลค่าได้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติตรงนี้เป็นซอยตันแต่มีต้น ก้ามปูอยู่อย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นซอยตันแต่มีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นสามารถทำทางเดินริมน้ำสามารถทำ ที่นั่งริมน้ำให้กับลูกค้าได้สัมผัสบรรยากาศเหมือนอยู่ในธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือมากไปกว่านั้นนะคะร้านอาหารที่ติดกับแหล่งธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นติดทะเล ติดแม่น้ำติดลำคลอง ติดลำห้วยที่มีน้ำไหลตลอดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ร้านอาหารชอบนะคะ นอกเหนือไปจากตรงที่ติดถนนหลัก ถามว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยติดถนนหลักถึงไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ จริงๆก็นิยมนะคะ แต่เพียงแต่ว่าทุนอาจจะไม่ถึง เพราะอะไรคะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ การเข้าถึงของร้านอาหารนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ จะต้องเห็นป้ายอย่างเดียวถูกไหมคะ เพราะก่อนหน้านี้ที่ร้านอาหารเนี่ยไปอยู่ตามริมถนนหลักหรือตามริมถนนใหญ่ๆอะค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือสามารถตั้งป้ายแล้วก็ลูกค้าผ่านไปผ่านมามองเห็นได้ชัดเจนเนาะ แต่ปัจจุบันนะคะ การโฆษณาการประชาสัมพันธ์ การเข้าถึงร้านอาหาร การรู้พิกัดร้านอาหารเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีป้ายหน้าร้านที่ใหญ่โตแล้วถูกไหมคะ อาศัยการโฆษณาทางออนไลน์ อาศัยการโปรโมททางออนไลน์ อาศัยการเช็คอิน อาศัยการ แต่งร้านให้สวยงาม มีมุมถ่ายรูปที่เยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ลูกค้าได้ enjoy หลังจากที่ได้รับประทานอาหาร หรือให้ลูกค้าได้ enjoy ก่อนที่จะได้รับประทานอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาในร้าน เลยทำให้ ร้านอาหารปัจจุบันนะคะ นอกจาก พื้นที่ที่ใหญ่แล้ว พื้นที่ที่กว้างแล้วนะคะ ร้านอาหารก็จะให้ความสำคัญกับที่จอดรถถูกไหมคะ เพราะยิ่งถ้ามีที่จอดรถเยอะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้ เพราะปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามัวแต่จะให้ลูกค้าไปขนส่งสาธารณะเพื่อจะเข้าไปทานอาหารในร้านของเราเนี่ย บางพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่มีลูกค้าเลย ยกตัวอย่างเช่นในบ้านฉางนะคะ รถขนส่งสาธารณะมีแค่ถนนสุขุมวิทอย่างเดียว ถนนอื่นก็ไม่มีรถขนส่งสาธารณะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะรอให้แบบว่า เอาเฉพาะติดถนนหลักแล้วให้ลูกค้าไปขนส่งสาธารณะเข้าไปยังแปลงนั้น หรือเข้าไปยังร้านนั้นก็อาจจะได้ลูกค้าน้อยมากนะคะ เลยทำให้แบบว่า ทำที่จอดรถ การสร้างที่จอดรถที่เยอะในพื้นที่อะค่ะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้แบบร้านอาหารน่าสนใจเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ในพื้นที่บ้านฉางนะคะ เราก็มีที่ดินแปลงหนึ่งนำเสนอเหมือนกันนะคะ เผื่อสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้สำหรับทำร้านอาหารนะคะ ที่ดินของเราเนี่ยเกือบ2ไร่นะคะ อยู่ซอยพยูน17 นะ เราก็ ด้านหลังเนี่ยติดคลองพยูนนะคะ ซึ่งในคลองพยูนปัจจุบันก็มีโครงการที่จะทำทางเดินริมคลองนะคะ คือ ส่วนหนึ่งก็คือปรับทัศนียภาพริมคลองนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือสร้าง activity ให้กับประชาชนที่อยู่ในนั้น หรือสร้างความสวยงามให้กับริมคลอง การกันแนวคลองไม่ให้ น้ำในคลองเนี่ยค่ะมากินพื้นที่ส่วนบุคคลมากนักนะคะ ก็เป็นโครงการของกรมโยธานะคะ ในการที่จะปรับริมคลองให้สวยงามนะคะ คือคลองพยูนเนาะก็จะมีต้นโครงการเริ่มจากตรงประมาณสะพานหัวมังกรนะคะ ยาวไปจนถึงเกือบถึงถนนสุขุมวิทนะคะ ตรงนั้นก็จะทำให้ที่ดินที่ติดคลองพยูนนะคะ มีมูลค่าและก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เราเลยอยากนำเสนอว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ที่ดินสำหรับทำร้านอาหาร แล้วมีความเป็นธรรมชาติ และมีมุมมองที่สวยงามนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยค่ะ เนื้อที่เกือบ2ไร่ แล้วก็เข้าในซอยพยูน 17นะคะหน้าแปลงกว้างที่ 33 เมตรเนาะแล้วก็ด้านริมคลองกว้างอยู่ที่ 54 เมตร ประมาณนี้ค่ะ ก็สวยงามบรรยากาศยามเช้ายามเย็นสวยงามมากเลยค่ะ ที่จะทำร้านอาหารหรือว่าทำร้านกาแฟหรือทำคาเฟ่นะคะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ลองเข้าไปชมนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือราคาก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ มากไปกว่านั้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้ทะเลนะคะ ใกล้หาดพยูนเดินไปแค่ 2 กิโล อ่ะขอโทษทีค่ะ เดินไปแค่ 2 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศสุดยอดค่ะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ